สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าสวัสดีค่ะ มามาเพื่อนๆจ้า มื้อนี้สิมาอัปเดต เอ่อที่ไป สั่งซื้อปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ได้ไปส่งอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะคือสั่งปุ๋ยแบบในอัน เน็ตเนาะจ้ะเนาะในในในออนไลน์เนาะจ้ะเนาะว่า เพิ่นก็ไปส่งเรียบร้อยแล้วก็เพิ่นก็ได้ไปชมสวนเนาะนำเนาะจ้ะเนาะ ชมสวนแล้วเพิ่นก็ไปวิเคราะห์สวนเฮาแล้วก็ไป เบิ่งทุกหมอกทุกซอกทุกมุมน่ะเนาะน่าจะเพิ่นย่างเนาะจ้ะแต่น้องสาวก็ถ่ายมาบ่หมดเนาะจ้ะเนาะถ่ายมาส่วนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวเราไปชมนำกันเด้อเพื่อนๆจ้าว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะไปชมนำกันจ้า
ตัวนึงก็คือแมลง
แมลงครับแต่แมลงผมก็ฉีด
มีตัวยาตัวไหนคุมแมลงอยู่ครับ
แมลงที่ผม ทำก็พวกไอ้ ไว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 แลนไวอะไรนี่แหละ
อ่าเราต้องคุมแมลงให้ได้ด้วย
ครับ
แมลงก็ต้องต้องสังเกตดูว่า ช่วงไหนที่มันลงเราก็ถ้าป้องกันก่อน ใช้สารเคมีใช่ไหม
ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ไคโตซานกับ น้ำส้มควันไม้ไอ้ตัวนี้มันป้องกัน อันนั้นคือฆ่า สารเคมีคือฆ่าแมลงแต่นี่เราป้องกันไว้ป้องกันปุ๊บแมลงมันก็ไม่มา
ครับ ครับผม
อ่าหรือมันไม่ชอบกลิ่นมันก็ไม่มา
ครับ
แต่นี่สวยแล้วเนี่ยพูดดูถึงน้ำตรงเนี้ย
น้ำ
ทำคูเนี่ยสวยนะพูดถึงนะ
ครับ แต่ผมผิดที่ผมปลูกลึกอันนี้ผมปลูกเดือนตุลาเอง
อ่า มีตุลาเนาะ
ครับตุลาวันที่ เจ็ดที่แปดตุลานี่แหละ
อ่าอ่า วันที่เจ็ดที่แปดตุลา
ครับ
โอเค
แต่ตัวที่เหลืองๆ ที่ปลูกก่อน
ตรงนี้ก็น้องเขยก็ได้อธิบายหลายๆอย่างให้เพิ่นฟังเนาะจ้ะเนาะ
อ่ะดูดูแต่ละต้นเลยครับครับ มันเป็นยังไงมันก็มันก็จะเหมือนเหมือนกันนะใช่ไหม
ครับเหมือนกันเลยครับแต่ตัว
เออ
ตัวปลูกก่อนมันตายเกือบทั้งหมดเลยครับ
ตัวปลูกก่อนหนึ่งข้อเสียของเราที่เราปลูกลึก
ทีนี้ผมเปลี่ยนหมดแล้ว
เปลี่ยนหมดแล้วใช่ไหม
ครับ
อันไหนที่มันนิ่งๆก็เปลี่ยนได้เลยก็ได้
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องปลูกให้ถูกวิธี
ครับผมปลูกผิดวิธีเลย
อันนี้มันก็มันก็พยายามอะนะ
ครับ
แต่มันนิ่งมากเลย เนี่ยไอ้ยอดตรงนี้ขึ้นมา ฮอร์โมนที่ใช้คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเรื่องฮอร์โมนเนาะ โอเคผมบันทึกภาพบ้าง ใช่ไหม
ที่วัว
ที่บนรอบๆเนาะ
ครับ
แล้วก็
ปุ๋ยอินทรีย์ก็เคยใส่เหมือนกัน
อินซีอ่าหกสามสามใช่ไหม
ครับ
อินซีเคมีใช่ไหม
ปุ๋ยอินทรีย์เคมี
แล้วก็มีเห็นสี่หกศูนย์ศูนย์อยู่
ครับครับ
อันนั้นเป็นเคมีเป็นยูเรีย ใช่ไหม
อันนี้ไม่ใส่ครับไม่ไม่ใส่ไม่เคยใส่
เอาเอามาใส่
ไม่เคยใส่ใช่ไหม
อันนี้เอามาใส่ข้าว
ข้าว
อ๋อใส่ข้าวโอเค
ครับผม
ไอ้ปุ๋ยขี้ค้างคาวของไอ้ของเราเนี่ยนะ
ครับ
โอเคถ้าถ้าเราจะใส่นะจะพรวนดินหน่อยก็ได้หรือไม่พรวนก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพรวนมันจะเกิดผลดี
ครับผม
เนาะ
อ๋อ
แล้วต้องพรวนดินรอบๆตรงเนี้ย
ครับผม
นะพรวนดินรอบๆอย่าอย่าให้ใกล้โคนนะมันจะโดนราก
อ๋อ
ไอ้ตรงตรงปลายกิ่งมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็เถิบลงมาสักประมาณ คืบหนึ่งแล้วเราก็ พรวนดินรอบๆอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ
พรวนดินรอบๆนี้เลย นะพรวนรอบเสร็จปึ้งก็เอาดินอะโรย โรยข้างหน้าเลย
ครับผม
โรยหน้าเด่นทุกตอนนี้หน้าร้อนใช่ไหมไอ้ตอนนี้มันจะเข้าหน้า
เริ่มหน้าหนาว
อ่าเข้าหน้าหนาว
ครับผม
ดินมันจะแห้ง เราใช้หญ้าเนี่ยคลุม บางๆคลุมเหนือนั่นอีกทีแล้วก็รดน้ำส่วนขี้ค้างคาว
ครับผม
ขี้ค้างคาวสูตรที่เป็นปุ๋ยขี้ค้างคาวเลยมันจะเข้มข้นกว่าดินหน่อย
อ๋อ
เราสามารถโรยได้แต่ให้บางๆให้บางๆโรย
ครับ
โรยเนี่ยรอบๆโรยบนอันนี้เลยบนดินอ่ะหรือ
บนบนฟางบนที่เรา
หรือหรือหรือทางดินออกมาหน่อยหนึ่ง
อ๋อครับผม
โรยได้เลยโรยโรยตรงไปปลายตรงนี้ได้เลยนั่นขี้ค้างคาวนะ
ครับผม
หรือผสมกับดินแล้วก็โรยก็ได้แต่ไอ้ตัวดินมันมีขี้ค้างคาวอยู่แล้ว
แต่ไม่ไม่ต้องใส่เยอะใช่ไหม
นะ ก็ประมาณเนี้ยทีนี้ต้นหนึ่งเนี่ย ตัวนี้มันมีร้อยกว่าต้นเนาะ
ร้อยกว่าต้น
คือใส่ไปไปตามที่เราเห็นว่า ว่าโอเคอะว่าพอดีอะนะมันประมาณประมาณสักสองสองสองกิโล
ครับ
ต้นหนึ่งอะประมาณสองสามกิโล
อ๋อ
ใส่ไปนะใส่ให้มันพอดีพอดีอะนะ
ครับ
เอา โรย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 เสร็จแล้วก็ยากคุม
ครับผม
ยาก แล้วก็รดน้ำ
อืม
ใส่เยอะไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นอินทรีย์มันไม่เค็ม
ครับผม ครับ
มันไม่เค็มอ๋อแต่ทุกต้นเลยแต่นี่สวยนะเนี่ย
แต่มีต้นเดียวนี่แหละที่ที่ดูได้
อ้าว <laughs> ต้นนี้โชว์เขาเนี่ย
นี่นี่แหละรอบรอบแรก
ครับ
ต้นโชว์
จักเดือนเจ็ดเดือนหรือหกเดือน
ประมาณหกเดือน
อันนี้ที่ไหนเนี่ยที่ ตรงนี้ก็เรียกว่าอะไรบ้านอะไร บ้านหนองไทร
บ้านน้องไทรครับน้องไทร
อำเภอไอ้บ้านหนองไทรตำบล
อำเภอคูเมือง ตำบลหนองขมาน
หนองขมาน
ครับผม
อ่าอำเภอหนอง
คุม
อำเภอ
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 คูเมือง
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 ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแซมครับ
ชื่อแซมโอมิสเตอร์แซม
คนศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
คนศรีสะเกษนี่เป็นคน
สวัสดี
บุรีรัมย์
คน
จ้า
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ขอบคุณนะคะที่เข้าสวนชม
อ่าอันนี้ถ่ายให้พี่สาววะเนี่ย
จ้าส่งให้พี่สาว
สวนด้วยขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ มาถึงจนได้ <laughs> มาถึงจนได้อ่า ต้นนี้สวย แต่ว่าใบใบเขาจะเล็กเห็นไหมปกติแล้วเนี่ยเวลาเขาแตกนะใบมันจะใหญ่ออกมา
โอ้ครับครับ
ใช้ฮอร์โมนอะไรบ้าง ที่ฉีด
ฮอร์โมนก็มีคิวบิกเนาะ คิวบิก
คิว
คิวบิก
อ่าผมดูดูนิดนึงได้ไหมดูนิด
นั่นเด้ให้เพิ่นเบิ่ง
เดี๋ยวผม เอากุญแจก่อน
อ่า เราจะได้จะได้จัดยาได้ถูกเนาะว่าเคยใช้อะไรต่างๆบ้างนะครับ
อืม
อ๋อมีต้นนี้อยู่เนาะตรงนี้ ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนฮะ อันนี้พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ ตอนเช้าตรงนี้ถูกต้องไหม
น่าน่าจะตรง
นั่นแสดงว่าช่วงเช้าตรงนี้ได้รับแดด โอเค ไม่มีปัญหาอะไร แม้มันจะอยู่ติดกับต้นยางพารา คือตอนเช้าอย่างน้อยตอนเช้าจนถึงบ่ายสองโมงอ่ะ ให้ให้เขาได้ได้รับแดด
อืมจ้ะ
ไม่ไม่บัง
จ้าพี่น้องเป็นจั่งใดแน่จ้าชมกับอันชมสวนและกับเพิ่นที่เพิ่น พาวิเคราะห์การ ดูแลรักษาเนาะจ้ะเนาะ คือน้องเคยเขาเขาได้อ่าปลูกผิดตั้งแต่แรกเนาะจ้ะเนาะก้นหลุมลึกไป เฮาก็มีการซื้อมาสามเนาะจ้ะเนาะ ก็ ตัวตัวที่เฮาสามก็โอเคเนาะจ้ะเนาะเฮาก็มาลุ้นนำกันเนาะจ้ะเนาะการที่จะใส่ปุ๋ยที่เพิ่นนำนำมาเสนอแล้วก็ให้ใส่ลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่เคยใส่เนาะจ้ะเนาะมันเป็นอ่าปุ๋ยอินทรีย์หมักเนาะจ้ะเนาะหมักจากธัญพืชต้นไม้อ่าใบไม้ อ่าอะไรแบบนี้เนาะจ้ะที่เพิ่นเอามาหมักไว้เป็นอันนั้นของเพิ่นเนาะแล้วก็มีมูลค้างคาวที่เฮาสิใส่เป็นปุ๋ยมูลค้างคาวเนาะจ้ะเนาะ มันก็อาจสิบ่เป็นแบบขี้ค้างคาวทั้งหมดเลยเนาะจ้ะจ้ะเพิ่นก็ต้องผสมแน่ล่ะเนาะ ก็ มารอเบิ่งกัน เดือนนี้ แล้วก็อีกสองเดือนข้างหน้าเนาะจ้ะนะเฮามารอลุ้นนำกันว่าสวนทุเรียนสาวทิลีสิเป็นจั่งใดเฮาก็ตื่นเต้นคือกันเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มาเข้ามารับชมขอบคุณหลายๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมติดตามไว้เด้อจ้าเด้ออย่าลืมแชร์ด้วยเพราะว่าเฮาสิได้อัปเดตสวนทุเรียนน้อยเฮาเรื่อยๆให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีค่ะ